วันนี้การเดินทางไปแจ้งความนายกนะ เอาให้มัน ระบือกันทั้งแผ่นดินเลย ว่าในประวัติการไม่มีนะฮะไม่มีเคยเกิดขึ้นที่ประชาชนจะลุกฮือและเปลี่ยนวิธีการปฏิวัติใหม่ จากเดิมก่อม็อบ เปลี่ยนเป็นประชาชนเดินทางพร้อมใจกันไปแจ้งความทั่วประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสาน ภาพมันจะสะท้อนไปสู่สังคมมุมกว้าง ไปสู่สังคมทั่วโลกว่าไม่เคยมี อ่า ปรากฏการณ์ใดๆในประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ประชาชนไม่พอใจนายกทั่วประเทศแล้วเดินไปแจ้งความทั่วประเทศวันนี้ผมทนไม่ได้ครับ เงินประกันสังคมมันคือเงินของเรา คือเงินของกู แต่แล้วเนี่ยเงินประกันสังคมเนี่ยทำไมอ่ะ เวลากูจะใช้เนี่ยกูจะดึงมาใช้เนี่ย มึงไม่จ่ายมึงเหนียว หลอกประชาชนอยู่นั่นแหละสับขาหลอกประชาชนอยู่นั่นแหละไอ้ห่า โควิดเข้าจะสองเดือนมึงใช้มุกบอกว่าคอมเสีย เฮ้ยประชาชนเนี่ย นะมารอเงินประกันสังคมนะแล้วก็รอฟังเหตุผลว่าทำไมจ่ายเงินประกันสังคมช้าไอ้ห่าเหตุผลคือคอมเก่า รับได้ไหมครับ ผมถามว่าวันนี้ใครรับได้ไหมเหตุผลอย่างเงี้ยออกจากรัฐมนตรีแบบเนี้ย มันควรเป็นรัฐมนตรีไหม มันควรอยู่ในดำรงดำรงตำแหน่งเนี่ยเป็นรัฐมนตรีไหมควรไหม โกรธจนพูดไม่ถูกครับ วันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะ คนที่อยู่ในประกันสังคม ควรได้รับเงินก่อน คนที่เยียวยานอกระบบเสียด้วยซ้ำ เพราะเงินประกันสังคมมันเป็นเงินที่มีอยู่แล้ว แต่วันนี้เป็นไงครับ วันนี้เป็นไง มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเงินประกันสังคมไม่มีอยู่จริง แล้วสัตว์หน้าไหนบอกว่ามีอยู่จริง ถ้ามีอยู่จริงทำไมมึงไม่จ่าย แล้วถ้ามีอยู่จริงทำไมมึงต้องให้ประชาชนมาอ้อนวอนขอเงินตัวเองเหมือนขอทานอย่างนี้ แสดงว่ามึงไม่เห็นถึงความเดือดร้อนประชาชนสิ ถ้ามึงเห็นถึงความเดือดร้อนประชาชนมึงจะทำอย่างนี้มึงจะคิดมึงจะพูดอย่างนี้ไหม ฮะ มึงจะบอกไหมว่าคอมเก่า ถูกไหม และผมบอกเลยนะครับเดินทางแจ้งความนายกทั่วประเทศ เป็นการปฏิวัติ การปกครองรูปแบบใหม่โดยไม่ได้ประท้วง โดยไม่ได้ก่อม็อบ อยากให้เราทำตามกฎหมายใช่ไหม อยากให้เราเคารพกฎหมายใช่ไหมได้ ประชาชนเคารพกฎหมาย ตามกระบวนการยุติธรรมเดินทางไปสน.ทั่วประเทศแจ้งความร้องโทษกล่าวทุกข์นายกเลย นะ เอางี้นะฮะ รัฐมนตรีคนไหนทำให้เราเดือดร้อน เดินทางแจ้งความเลยครับ อยากให้เราอยู่ในกระบวนการกฎหมายใช่ไหมก็ได้ไง ดูสิ ผมอยากดูน้ำหน้ารัฐมนตรีว่ามันจะมีเวลาเดินทางไปทั่วประเทศไหม ในทุกๆสน.ที่ประชาชนทำการแจ้งความเนี่ย เอาให้มันตายกันไปข้างนึง ชีวิตมันเหี้ยแล้วเอาเหี้ยให้สุดไปเลย วันนี้มันไม่เห็นถึงความเดือดร้อนประชาชนเราจำเป็นต้อง ทำตามมันไหม มันกระด้างกระเดือง เราให้อำนาจประชาธิปไตยเราให้มันเป็นรัฐบาลไปแล้ว มันไม่เชื่อฟังเจ้าของประเทศคือประชาชน พูดซ้ายมันไปขวา พูดขวามันไปซ้าย บอกว่าอย่าอุ้มการบินไทย ตู่มันก็จะอุ้ม ถ้าตู่มันอุ้มด้วยเงินมันเองห้าหมื่นกว่าล้านมึงอุ้มไปเลย ไม่มีใครว่ามึงหรอก แต่วันนี้มึงเวลามึงอนุมัติมึงดื้อแพ่งประชาชนทั่วประเทศบอกว่าอย่าอุ้มการบินไทยข่าวล่าสุดออกมาเมื่อวานบอกตู่จะอุ้ม จะยืนยันอุ้ม ถ้ามึงเอาเงินของมึงเองไปอุ้มอ่ะประชาชนก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่นี่ มึงเอาเงินของประชาชนเนี่ย นะเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดล้านคนไปอุ้ม มึงจะไม่ให้ประชาชนไปร้องโทษกล่าวทุกข์ไปแจ้งความเอาผิดกับมึง ได้ยังไง วันนี้การประท้วงเปลี่ยนรูปแบบใหม่ อย่าก่อม็อบครับทำตามกฎหมายเลยประชาชนเดินทางไปสอนอทุกสอนอเลยแจ้งความแจ้งความทุกคนแล้วคนที่แจ้งความคือประชาชนคือเจ้าของประเทศคุณทำตามกฎหมายอย่างนี้ใครก็เอาผิดคุณไม่ได้ ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ วันนี้ พ่อแม่พี่น้องต้องฟังผมนะ เราลำบากกันพอแล้วครับเราโง่กันพอแล้วที่เลือกคนอย่างมันเข้ามาบริหารประเทศ สุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมว่ามันเข้าไปแย่งเก้าอี้ยังกับหมา แย่งอำนาจกันยังกับหมา ใช่ไหม แล้วแย่งไม่แย่งเวลาไหนมาแย่งช่วงเป็นวิกฤตโควิดซึ่งประชาชนเนี่ยเดือดร้อนทั้งประเทศ มันควรทำกิริยาท่าทางอย่างนี้ให้ประชาชนเห็นไหม ในฐานะผู้บริหารทำงานก็เสือกไม่ได้เรื่อง เยียวยาประชาชนก็ช้าประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนเสือกยังมาแข่งแย่งอำนาจกันผลประโยชน์กันอีก แลบลิ้นให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลเนี้ย นะมันไม่ชอบธรรมที่จะบริหารประเทศยังไง แค่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย นะมันก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วว่ารัฐบาลเนี้ยมันไม่ได้เข้าไปทำงาน มันบริหารงานไม่ได้ปีเดียวนะครับพี่น้อง หกเจ็ดปีแล้วนะ หกเจ็ดปีแล้วหกเจ็ดปีประเทศถอยหลังทุกๆปีเนี่ยประชาชนยอมได้ไหม ประชาชนเห็นด้วยไหม วันนี้หกเจ็ดปีมันครองอำนาจมา ผมไม่สนใจหรอกมึงจะมาในรูปแบบไหนจะเผด็จการไม่เผด็จการจะเลิกแต่มึงมาแล้วพัฒนาประเทศอ่ะไม่มีใครด่ามึงได้หรอก แต่วันนี้มาแล้วพัฒนาประเทศหรือเปล่าถ้าพัฒนาเนี่ยมึงดูแลการบินไทยหกปีการบินไทยยังเจ๊งขนาดนี้ มันเป็นเหตุผลให้มึงยังอยู่ในความชอบธรรมที่จะเป็นรัฐบาลอยู่หรือเปล่า วันนี้ประชาชนเดือดร้อนขนาดนี้ นะฮะ สวัสดีพันพันแปดพันเก้าร้อยคนนะครับพันเก้าร้อยคนช่วยผมคนละหนึ่งแชร์วันนี้จัดเต็มนะฮะ จริงๆวันนี้ความเห็นแก่ตัวของรัฐมนตรีออกมาแต่ละกระทรวงเนี่ยมันสามารถชำแหละออกมาได้เลย เงินเนี่ยซึ่งเป็นเงินกองกลางเนี่ยรัฐเนี่ยฉวยโอกาสเอาไปลงทุน เงินประกันสังคมเป็นเงินของพ่อแม่พี่น้องรัฐฉวยโอกาสเอาไปลงทุน เอาไปลงทุนโดยไม่คิดเผื่อว่าถ้าเกิดวิกฤตการณ์เกิดขึ้นมาเนี่ย โรคระบาดโควิดขึ้นมาเนี่ยจะเอาเงินไหนมาเยียวยาให้เขา ซึ่งเป็นเงินของประชาชนจริงๆส่งคืนให้ประชาชนจะเอาเงินไหนมาเยียวยาให้เขารัฐไม่คิด เพราะคิดไม่ถึง คิดไม่ได้ คาดไม่ถึงว่าจะมีโควิด อ้าวพอโรคระบาดมันเกิดขึ้นก็ชิบหายแล้วสิครับเพราะเงินที่ดึงเอาไปลงทุนคือเงินของประชาชน แต่เงินที่เอาไปลงทุนในรัฐวิสาหกิจที่มีรัฐบาลถือหุ้นอยู่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเจ๊งซะทุกองค์กร พอเจ๊งแล้วจะเอาเงินไหนมาคืนเงินประกันสังคมแล้วกลับไปเยียวยาให้ประชาชนล่ะครับมันก็ไม่มี พอไม่มี ก็ให้คำตอบประชาชนไม่ได้ พอให้คำตอบประชาชนไม่ได้ประชาชนก็นั่งรอ อ้อนวอนขอ เงินตัวเองกลับคืนมาเยียวยาตัวเองตลกไหมครับ ในโลกมีสักกี่ประเทศ ที่มันมีความจังไรอย่างนี้ จวนแล้วจวนเล่าต่อประชาชนไม่ได้เอาแล้วล่ะ คนที่เป็นรัฐมนตรี แรงงานต้องออกมาชี้แจงหม่อมเต่าก็ออกมาพูดเลย บอกเงินยังมี นั่นไง ออกมาสับขาหลอกประชาชนอีกแล้วบอกว่าเงินยังมีเงินยังมีทำไมมึงไม่จ่าย เงินยังมีทำไมถึงจ่ายช้า เงินยังมีทำไมต้องให้ประชาชนอ้อนวอน แล้วเงินยังมีทำไมต้องอ้างว่าคอมพิวเตอร์เก่า ฮะ นี่แหละครับคนเป็นรัฐมนตรีมันพูดได้เท่านี้มันปัดสวะให้พ้นตัวได้เท่านี้ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เคยเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนประชาชน ว่าประชาชนยังคอยเงินประกันสังคมอยู่ ตกหล่นเท่าไหร่อ่าไม่เป็นไรอ่านะใครนะที่ยังตกหล่นในส่วนของไม่ได้รับเงินชดเชยประกันสังคมเรายืดให้สิบแปดถึงยี่สิบเก้านั่นแหละครับมันยืดเพื่อที่จะหาเงินมาให้พวกเราแต่มันหาไม่ได้ ชัดไหม มันหาไม่ได้เพราะเงินมันไม่มี เงินมันไม่มีเพราะมันเอาเงินของเราไปลงทุนในรัฐวิสาหกิจที่มีรัฐบาลถือหุ้น แต่เสือกรัฐวิสาหกิจที่ถือหุ้นที่เอาเงินประกันสังคมเราไปลงทุนเนี่ยมันเสือกเจ๊ง พอเจ๊งมันก็ดึงไม่ได้ พอดึงไม่ได้ประชาชนก็เนี่ยเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า แค่นี้มันยังไม่เพียงพออีกเหรอครับ ในฐานะเราอยู่ ในเมืองไทยเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ควรได้รับ การเยียวยาจากรัฐบาล เงินรัฐบาลก็โอเคยอมรับได้อยู่ ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรห้าพันแต่ได้กันทุกคนแต่นี่เสือกเป็นเงินของเราเองเงินประกันสังคมเราเองเนี่ย ที่จะดึงมาใช้เนี่ยแต่มันดึงไม่ได้เนี่ย อ้างว่าเงินยังมีแต่ยังไม่จ่ายเนี่ยประทังจ่ายจ่ายแต่ไม่รู้จะจ่ายเมื่อไหร่เนี่ย เลวไหมครับ เหตุผลแค่นี้เพียงพอไหม ฮะ ไอคนที่ชมรัฐบาลจังเลยเนี่ยนะ คนที่เชียร์รัฐบาลจังเลยกูอยากถามมึงเอาเหตุผล กลใดเหตุผลตรงไหนเอามาเชียร์ เหตุผลตรงไหนเอามาชอบ ผมบอกแล้วผมเป็นคนอย่างนี้ รัฐบาลดีผมก็ชม แต่รัฐบาลจังไรผมก็ด่า ประเด็นมันคือ ผมยกตัวอย่างกันชัดๆการบินไทยคสช.อยู่มาหกปีทำไมยังเจ๊งปีแรก หกปีที่แล้วห้าปีที่แล้วการบินไทยทำไมยังเจ๊ง การบินไทย มันเป่านกหวีดกันจนเจ๊ง ฮะ การบินไทย มันเป่ากันจนเจ๊งจริงๆแล้วประเด็นพอเจ๊งเสร็จปุ๊บ มันก็คิดว่าพวกมันเนี่ยเป็นรัฐบาลตั้งแต่หก ห้าหกปีที่แล้วคงดูแลมันได้ แต่สุดท้ายรัฐบาลไม่เอา เพราะอะไร เพราะในการบินไทยก็โกงกินกันชิบหาย ติดเชื้อจากรัฐบาลซึ่งเป็นพวกเดียวกัน ถูกไหม คุณปฏิเสธได้ไหม ว่าในการบินไทยเนี่ย ครั้นที่ไปเป่านกหวีดกันเป็นรัฐมนตรีกันกี่คนตอนนี้ ยาวนานกันมาห้าหกปี สุดท้ายแล้วเขายังไม่เอาพวกมึงเลยขนาดมึงเป็นพวกเดียวกับเขาเขายังไม่อุ้มมึงเลย ถูกไหม ห้าปีมึงยังเจ๊งการบินไทย นะ ก็พวกเป่านกหวีดทั้งนั้นที่เป็นกลไกอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ ชุดคสช.ห้าปีมึงเป่านกหวีดมึงก็ยังเจ๊งอยู่ ทั้งที่พวกมึงเป็นรัฐบาล สี่ปี มึงยังเจ๊งอยู่อีกทั้งที่พวกมึงเป็นรัฐบาลทั้งที่การบินไทยช่วยเป่านกหวีดกันมา ช่วยส่งเสริมกันมากินข้าวหม้อเดียวกันมามึงเป่านกหวีดกันมา สามปีการบินไทยมันยังเจ๊งขนาดพวกมึง ครองอำนาจเป็นรัฐบาล มึงดูแลกันยังไง มึงดูแลกันยังไงมึงปล้น อำนาจประชาธิปไตยไปแล้วแทนที่มึงจะเอาการบินไทยให้รอด จวนแล้วจวนเล่าหกปีการบินไทยยังเสือกเจ๊งแล้วมาตอนนี้เมื่อวานมึงยังยืนยันอีกว่าจะอุ้มการบินไทย มึงถามประชาชนทั่วประเทศแล้วหรือยัง ไม่แปลกใจหรอกครับวันนี้ที่ประชาชนเดินทางไปแจ้งความนายกรัฐมนตรี ไม่แปลกใจหรอกครับ ว่าหลังจากนี้ประชาชนทั่วประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานจะเดินทางไปแจ้งความนายกรัฐมนตรีทั่วประเทศเพื่อเป็นการประท้วงแบบมิติใหม่ ที่เคยเป็นมาคือตั้งม็อบ แต่ตอนนี้ประชาชนรู้กฎหมาย ก็ใช้กฎหมายจัดการนะ จัดการนายกรัฐมนตรี ใช้กฎหมายแจ้งความกับรัฐบาลเอาผิดกับรัฐบาล ฐานทำให้ประชาชนเดือดร้อน ฐานเอาภาษีประชาชนไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ฐาน เอาภาษีประชาชน ไปเอื้อให้กับนายทุนแค่ไม่กี่คน ประชาชนเป็นผู้เดือดร้อน หลังจากนี้ประชาชนทั่วประเทศจะเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทั่วประเทศเพื่อเอาผิดกับรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีคุณคอยดู และถึงคราวนั้น ผมบอกเลย ประเทศมันจะจะเกิดอะไรขึ้นครับ ความชอบธรรมที่รัฐบาลจะอยู่เป็นรัฐบาลไม่มีอีกแล้ว อยู่ไม่ได้หรอกครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะประชาชนรุมประชาทัณฑ์ทั้งประเทศ รุมขับไล่การขับไล่คือการไปแจ้งความนั่นคือขับไล่รัฐมนตรีขับไล่รัฐบาลทั่วประเทศถามว่ารัฐบาลหน้าด้านอยู่ได้ไหม อยู่ได้ไหม ตอนนี้รัฐบาลคิดไม่ถึงนะ ว่าประชาชนจะหันมา ใช้แผนนี้ ไปแจ้งความเลย แจ้งความกับนายกแจ้งความกับรัฐมนตรีทั่วประเทศเลย การแจ้งความเนี่ยนัยยะคือการขับไล่รัฐบาลนะครับพี่น้อง ถามว่าถ้า ตำรวจไม่รับแจ้งความ นะตำรวจก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ตำรวจก็โดนเล่น ถามว่าวันนี้เนี่ยนะครับ นะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะรัฐบาลมันเข้าไปแล้วมันโกงกิน มันเข้าไปคุณเห็นไหมเข้าไปแล้ว เข้าไปแย่งเก้าอี้ เข้าไปแล้วเดี๋ยวอำนาจตัวนั้นตัวจริงเดี๋ยวคนนี้ตัวจริงเดี๋ยวคนนั้นตัวปลอมเดี๋ยวคนนี้เป็นเจ้าของพรรคประชารัฐตัวจริงคนนี้เป็นเจ้าของพรรคประชารัฐตัวปลอมสับกันให้มั่ว เข้าไปโกงกินกระทรวงไหนต่อกระทรวงไหนกันให้มั่ว โดยไม่ได้รู้เลยว่าประชาชนตอนนี้เขาต้องการอะไร ประชาชนเดือดร้อนขนาดไหนแม่งมึงไม่เคยเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะอำนาจที่ได้มาเนี่ยเป็นอำนาจที่ใช้เงินซื้อ รัฐบาลมันคิดอย่างเดียวว่า มันใช้เงินซื้อแล้วมันทำอะไรก็ได้ มันใช้เงินซื้อพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าผมโยนให้คิด มันใช้เงินซื้อพรรคอะไรก็แล้วแต่ที่ก่อนเลือกตั้งกูไม่เอาทหาร กูเกลียดทหาร มีอยู่พรรคสองสองพรรคใหญ่ๆอ่ะ ไม่รู้พรรคไหนที่มันแปรพรรค จากประชาธิปไตยไปเอาเผด็จการอ่ะ มันบอกเลยออกสื่อกันหน้าด้านชิบหายเลยออกสื่อกันทุกช่องเลยผม จะต้องเอานายกที่มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนเท่านั้นเพียงเท่านั้น สุดท้าย พอหลังวันประกาศเลือกตั้งวันเดียว หาข้ามฟากข้ามฝั่งไปนั่งกับทหารแล้ว คบได้ไหมครับ มึงจะอ้างเหตุผลสวยหรูชิบหายของมึงก็แล้วแต่บอกว่าทำเพื่อชาติปลดล็อกชาติหาทางออกให้ชาติกูว่าไม่ใช่หรอก มันหาทางออกให้พวกพ้องมึงมากกว่า เมื่อก่อนคำพูดนี้เนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนแต่หลังจากที่มึงบริหารงานมาหนึ่งปีชัดเจนเลยครับ ว่ามึงเอาประโยชน์เข้าพวกพ้องจริงๆมึงทำเพื่อพวกพ้องมึงจริงๆไม่ต้องอะไรไกลหรอกครับดูสิครับหน้ากากสองร้อยกว่าล้านชิ้นเป็นวัตถุดิบ ป้องคนผิด ข่าวมันก็ออกมาเปล่าๆอีห่า นะยังใช้เหตุผลแบบหน้าด้านๆ ก็เห็นกันอยู่ว่ามันเกิดขึ้น นะมันไม่ใช่ข้อมูลที่เราพูดกันมาเอง มันเป็นการกระทำเหี้ยๆและโดนจับติด มันเป็นการกระทำที่มองแล้วเนี่ยประชาชนเขารู้ทัน ประชาชนเขาไม่ได้โง่ นะฮะสวัสดี สองพันสองร้อย กว่าคนนะครับ สวัสดี สองพันสองร้อย กว่าคนเข้ามาแล้วช่วยแชร์ผมนิดนึงนะฮะคนละหนึ่งแชร์ วันนี้ คนที่ยกมือให้ทหารสภาพเป็นยังไงครับ โดนพรกฉุกเฉินเข้าไป นะเป็นถึงรัฐมนตรีนั้นรัฐมนตรีนี้ไอ้ห่าอัมพาตแดก เพราะไม่มีอำนาจ ทหารมันก็คือทหาร ใช้พรกฉุกเฉินรวบอำนาจเอามาไว้ที่ตัวเองคนเดียว และเป็นไงล่ะครับมึงโดนเขาหลอกอีกแล้ว การบินไทยก็เช่นกัน ที่มึงเจ๊งอย่างเงี้ย มึงก็ช่วยเขาเป่านกหวีด จนเนี่ยเขาเหลียวแลมึงมั่งไหมจนทำให้มึงเจ๊งห้าหกปีที่ผ่านมาจนมึงเจ๊งยันปัจจุบันเนี่ย นะและมึงจะให้ประชาชนที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยจะมาใช้หนี้แทนมึง ห้าหมื่นสี่พัน ล้าน เหตุผลคืออะไรวะ มึงยกเหตุผลมาดิ เหตุผลที่ประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนต้องช่วยมึงมาดิการบินไทย ฮะทำไมมึงไม่ให้คนที่ช่วยเป่านกหวีดมึงเนี่ยมาช่วยมึงล่ะ ฮะ ทำไมมึงต้องให้คนที่อยู่ฝั่งฟากประชาธิปไตยหกสิบเจ็ดล้านคนช่วยมึงอ่ะเหตุผลน่ะเหตุผลยกเหตุผลมาสักข้อสองข้อดิ สหภาพอ่ะการบินไทยอ่ะ อ่าที่เป่านกหวีดอ่ะ มึงเอาเหตุผลมาพูดดิ ทุกวันนี้เนี่ยนะ ก็ไม่ใช่เพราะพวกมึงเหรอ อะ ก็มึงอุ้มกันไปสิมึงอุ้มกันมาแล้วเนี่ยห้าหกปีมึงก็อุ้มกันต่อไปสิใครมันจะไปว่าแล้วมึงอุ้มมึงได้ไหมมันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าทหารไม่เอามึงไอสัตว์ถ้าเอามึงอ่ะมึงไม่เจ๊งอย่างนี้หรอก ถ้าเขาตั้งใจจะช่วยมึงไม่เจ๊งอย่างนี้หรอกถ้าเขาเห็นมึง นะเป็นพวกเดียวกัน นะสหภาพการบินไทยนะหรือการบินไทยเนี่ย ถ้าเขาเห็นมึงเป็นพวกเดียวกัน นะเขาไม่ปล่อยให้มึงเจ๊งอย่างนี้หรอก แต่นี่ นิสัยสันดานทหารทหารมีทั้งดีทั้งเลวนะพี่น้องนะผมไม่ได้ศาสตร์ว่าทหารทุกคนเลวนะ แต่เช่นกันนะ ทหารดีทำงานเก่งมีวินัยมีความรับผิดชอบเกลอกันทั้งกองทัพเยอะมากแต่เขาไม่มีอำนาจ แต่ทหารนี่เฮียมันสัตว์เสือกมีอำนาจ ทหารไม่ดีมันเสือกมีอำนาจ ไปกดหัว ไปกดขี่ข่มเหงทหารดี ไปกดขี่ข่มเหงทหารที่เขามีความสามารถไม่ให้เติบไม่ให้โต วันนี้เนี่ยนะครับ พอมันได้เข้ามาบริหารประเทศอย่างเงี้ย มันก็เอาแต่พวกพ้อง มึงการบินไทยช่วยเป่านกหวีดห้าหกปีที่แล้วมึงจะเป็นเรื่องอะไรของมึงกูไม่สนใจกูเอาพวกกูก่อน สุดท้าย นะทหารมันก็ทิ้งคนที่เคยเป่านกหวีดช่วยมัน เช่นเดียวกันตอนนี้ข่าวมันออกมาคุณก็เห็น ว่าคนที่ เคยช่วยกอบกู้พรรคก่อร่างสร้างพรรคขึ้นมามันยังเฉดหัวเข้าออกได้เพื่อที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรค ประชารัฐ อ่ะเป็นหัวหน้าไม่พอไต่สเต็ปพอได้เป็นหัวหน้าเดี๋ยวคุณคอยดูตำแหน่งรัฐมนตรีต่างๆจะมีการโยกย้ายอย่างมโหฬารเคลียร์คนเก่าออกเอาพวกมันจริงๆเนี่ยนะที่เป็นตัวจริงเนี่ยเข้ามาแทนเชื่อไหมล่ะ มันแสดงนัยยะยังไงอ่ะ มันแสดงนัยยะว่าทหารไม่เคยเอาคนอื่นยกเว้นพรรคพวกตัวเอง ถูกไหม เลี้ยงแต่พรรคพวกตัวเองไม่เอาคนอื่นถูกไหม เพราะคนอื่นเป็นตายร้ายดีเหี้ยยังไงกูไม่สนใจ กูจะสนใจไงก็ไม่มีผลประโยชน์ให้กู ใครหมดผลประโยชน์กูก็กำจัดทิ้ง ใครหมดผลประโยชน์ที่ไม่สามารถช่วยกูได้กูก็กำจัดทิ้งก็เท่านั้น สุดท้าย นะไอ้พรรคร่วมรัฐบาลไอ้สองพรรคใหญ่ๆที่มันเข้าไปเนี่ยมันก็โดนหลอก นะมันก็ใช้พรกฉุกเฉินดูสิคุมอำนาจซะอยู่หมัด โถ่เอ้ยน่าสงสาร นะน่าสงสารชิบหาย นะเห็นแก่ ประโยชน์ พรรคพวกพ้องถึงกับยกมือให้ทหารสุดท้าย นะสารรูปกลับมาไม่ต่างจากหมา คือไม่มีอำนาจ นะโดนเขาหลอกใช้โดนเขาปั่นหัว นะคนฉลาดจริงอย่างนี้วะ โดนคนอื่นเขาหลอกใช้นี่คือคนฉลาดจริงใช่ไหม นะครับพ่อแม่พี่น้องดูวันนี้ความเจ็บช้ำน้ำใจมันอยู่ในใจประชาชนทั่วประเทศประชาชนพูดไม่ได้ กลัว ประชาชนพูดไม่ได้ ก็เพราะไม่มีอำนาจ ประชาชนประชาชนพูดไม่ได้ก็เพราะว่าเดี๋ยวโดนแจ้งความกลับ วันนี้ประชาชนไม่ทนแล้วครับ ประชาชนไม่ทนแล้วแล้วหลังจากนี้คุณคอยดู ผมพูดเมื่อต้นชั่วโมง ประชาชนจะออกไปแจ้งความจับนายกรัฐมนตรี ประชาชนจะออกไปแจ้งความจับรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆข้อหาทำให้ประชาชนเดือดร้อนข้อหาเอาภาษีประชาชนไปใช้โดยเอื้อพวกพ้องเอื้อนายทุน ซึ่งผลกระทบจากการกระทำของรัฐบาลคือประชาชนเขาเดือดร้อนเขาเลยต้องไปร้องโทษกล่าวทุกข์ บรรลัยไหมครับ คุณลองดูสิทั่วประเทศ เดินไปแจ้งความนายกเดินไปแจ้งความรัฐมนตรีทุกวัน ไม่ได้เว้นว่างสื่อต่างประเทศจะประโคมขนาดไหน สื่อต่างประเทศเขาจะให้ความสำคัญขนาดไหนว่าเนี่ยประชาชนเนี่ยขับไล่คุณทั้งประเทศแล้วคุณยังมีความชอบธรรมเป็นรัฐบาลอยู่ได้อีกเหรอ คำถามกลับว่าคุณยังหน้าด้านอยู่ได้อีกเหรอ เออ นะครับวันนี้สังคมอย่าต้องถึงจุดนั้นเลยครับ อย่าต้องให้ประชาชนอัญเชิญรัฐบาลออกเลยครับ รัฐบาลออกเองยังมีความสง่าราศีมากกว่าถูกไหมครับ วันนี้อย่าให้ถึงขั้นกระนั้นเลย ประชาชนหลายกลุ่มหลาย ฝักหลายฝ่ายเริ่มทนไม่ได้แล้วนะครับ พอเขาทนไม่ได้คุณก็บอกว่าเขาชังชาติ พอเขาทนไม่ได้คุณก็เหมาเขาเป็นล้มล้างสถาบัน แล้วคุณคอยดูสิครับ ว่าคนที่เป็นอำนาจอ่าคนที่เป็นเจ้าของประเทศจริงเนี่ย มันมีทั่วประเทศที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ วันนี้ผมโกรธแค้นมากๆที่ล่าสุดได้ยินว่านายกจะอุ้มการบินไทย นะฝ่ากระแสโซเชียล ฝ่ากระแสคนเห็นต่างทั้งหมดเพื่อที่จะอุ้มการบินไทย ผมบอกแล้วว่าการบินไทยมีผู้บริหารเลวๆยังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยยังไงอุ้มไปก็เท่านั้นอุ้มไปก็เจ๊งถามว่าถ้านายกอุ้มการบินไทยยังขืนอุ้มการบินไทยถ้ามันเจ๊งอีกนายกจะรับผิดชอบโดยการลาออกไหมครับ วันนี้นายกตัดสินใจจะอุ้มการบินไทยนะพี่น้องแต่วันนี้ผมเอง ในฐานะประชาชนคนหนึ่งผมไม่เห็นด้วย แต่ ฟังผมดีๆนะฮะแต่ถ้านายกให้คำมั่นสัญญา ว่าหลังจากนี้อุ้มการบินไทยถ้าภายในปลายปีนี้การบินไทยยังไม่สามารถ ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ ยังไม่สามารถตีกลับตัวเองมาได้กำไรได้นายกจะรับผิดชอบโดยการลาออกไหมครับ ถ้าวันนี้นายกให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่าถ้าภายในสิ้นปีนี้หรือก่อนสิ้นปีนี้การบินไทยยังขาดทุนนายกจะพิจารณาตัวเองโดยการลาออก อุ้มเถอะครับอุ้มเลย เชียร์เลยอุ้มเลยเอางบเท่าไหร่เอางบเท่าไหร่เอาเงินเท่าไหร่ประชาชนให้โอกาสและเอางบเท่าไหร่ เอางบเท่าไหร่เอาไปเลยอุ้มไปเลยมึงอุ้มการบินไทยให้ยาวๆไปเลยแต่ถ้าเจ๊งมึงออกทั้งรัฐบาลนะ สามารถให้คำมั่นสัญญากับประชาชนได้ไหมล่ะ ถ้าวันนี้นายกนะบอกว่าเป็นทหารไม่ใช่เหรอ เออเป็นทหารไม่ใช่เหรอ เออรับผิดชอบคำพูดตัวเองสิ คำพูดลูกผู้ชายสิ ถ้าออกมาอุ้มแล้วเจ๊งเนี่ย คุณลาออกได้ไหมล่ะ นะ จบเอ็นเกมรัฐบาลได้ไหม ถ้าได้ ประชาชนยอมครับ ผมเชื่อแน่ประชาชนยอม แต่ถ้าวันนี้คุณจะอุ้มแต่คุณไม่มีเหตุผลอะไรมาค้ำยันเลย ไม่มีเหตุผลอะไรที่มาให้คำมั่นสัญญากับประชาชนเลยที่คุณจะเอาเงินประชาชนห้าหมื่นกว่าล้านเนี่ย การที่คุณจะเอาเงินประชาชนห้าหมื่นกว่าล้านหรือทำให้ประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนเป็นหนี้ห้าหมื่นกว่าล้านเนี่ย คุณต้องให้คำมั่น ว่าเออผมเอาเงินห้าหมื่นสี่พันล้านมาเนี่ย แล้วทำให้ประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนเป็นหนี้เนี่ย อาถ้าประประชาชนตรงนี้อนุญาตให้ผมผมก็จะสัญญากับประชาชน ถ้าภายใน สองสาม เดือนนี้การบินไทยยังเจ๊ง ผมจะยินดีลาออกจากนายกรัฐมนตรี ยินดีลาออก จบเกมรัฐบาล ถ้า ลุงตู่ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนอย่างนี้ประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนเอาไปเลยครับเอาไปเลย ห้าหมื่นล้านไม่พอใช่ไหม ห้าหมื่นสี่พันล้านมึงกินกันไม่พอใช่ไหม แสนล้านเอาไปเลยแสนล้านเอาไป กูไปให้เต็มสตรีม ให้โอกาสมึงเลย เจ๋ง ยึดตามคำมั่นสัญญาด้วยนะครับ นะ รัฐบาลลาออก เลือกตั้งใหม่ ถือว่าเป็นการ ให้โอกาสสุดท้าย นายกรัฐมนตรีพูดแล้วนี่ว่าจะให้โอกาสการบินไทยสุดท้ายเช่นเดียวกันครับ ประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนก็จะให้โอกาสนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเหมือนกันในการกู้ จะให้โอกาสรัฐบาลเป็นครั้งสุดท้ายในการกู้ ถ้ากู้ครั้งนี้การบินไทยยังเจ๊งรัฐบาลออกไปเลยครับ คุณยินยอมให้คำมั่นสัญญาตรงนี้ได้ไหมล่ะ ถ้ารับได้ เอาเลย ห้าหมื่นกว่าล้านมึงจะเหี้ยปู้ยี่ปู้ยำ กับเงินภาษีประชาชนขนาดไหนเรื่องของมึง มึงจะเหี้ยขนาดนั้นก็เรื่องของมึงมึงจะเอาเป็นแสนล้านตอนเนี้ยเอาไปเลยประชาชนให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเนี่ยคือจบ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  จบเลย แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องพูดอะไรมาก นะประเด็นคือวันนี้อย่าทำให้ประชาชน ทั่วประเทศเขาเหลืออด นะ นะ อย่าทำอย่าทำอย่างนั้น เพราะประชาชนตอนนี้เขาเหลืออดกันแล้ว แล้วเขาจะไม่ทน นะครับ แล้วเนี่ยไอการไม่ทนเนี่ยมันไม่มันมันไม่ได้เป็นเฟกนิวนะ มันคือความจริงของชีวิตคนจนๆ นะว่าคนจนๆมันต้องประสบอะไรมั่งต้องพบเจออะไรมั่ง นะคนที่เป็นรัฐมนตรีคนที่นั่งเสพสุขกันในห้องแอร์เนี่ยมันไม่ได้มีความรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนเหมือนกับประชาชนที่เขาอยู่กลางแดด หลังสู้แดด ทำไร่ทำนา มันไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นมันไม่ได้ร้อน ไอ้ห่ามันอยู่ในห้องแอร์มันจะร้อนไหมมันก็ไม่ร้อนวันนี้ไม่ได้ออกมาด่าคนก็บอกว่าผมออกมาด่ารัฐบาลผมออกมาตำหนิครับ ผมตำหนิรัฐบาล ผมตำหนิได้ นะเพราะผมเสียภาษีผมตำหนิได้เพราะผมเป็นประชาชนชาวไทย คุณนะเป็นพนักงานรัฐ นะ กินเบี้ยหลวง ประชาชนทั่วประเทศวิจารณ์คุณได้ มันไม่ผิดกฎหมายหรอกครับ ถ้าวันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ประชาชนทั่วประเทศไม่เห็นด้วย นะ มันก็ควรที่จะโดนประชาชนทั้งประเทศตำหนิติเตียนได้ นะครับ